ให้เขากิจการรุ่งเรืองก็เลยไป
อ่า คือคือจุดประสงค์
เพราะเขาก็รักเขาเหมือนกัน
อ่าของครอบครัวเราคือตั้งใจ
อยาก อนุรักษ์ครับ
อยากอยากจะเก็บ
เก็บ
เก็บอ่า
ความสง่างาม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบค่ะ
ครับผม
อ่าสวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้เราอยู่กับ น้องพลายบุญมีนะคะ ก็ อ่าหลายท่านนะคะบ่นคิดถึงน้องนะคะ วันนี้เราก็มาหาน้องบุญมีแล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จงานบุญนะคะ บุญประเพณีบุญเดือนหกนะคะ ในหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ บวชนางช้างประจำปี หกห้านะคะ วันนี้เราก็มาหาน้องพลายบุญมี มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ น้องพลายก็ มีชื่อแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ คือพลายบุญมี นะคะ แล้วก็เด็กๆทั้งสองนะคะ แสนคำ คำแพงนะคะ ก็ ไปแสดงนะคะ วันนี้การแสดงเริ่มปกติแล้วเนาะพี่ควานหมาย
ใช่ครับ
ค่ะ หลังจากที่ หยุดนะคะ หยุดอ่าช่วงงานบุญนะคะ หยุดแสดงนะคะ ตอนนี้ก็แสดงปกติแล้วนะคะ ท่านใดที่อยากจะ
เที่ยว
มาเที่ยวมาชมนะคะ ก็มีการแสดงปกตินะคะ รอบเช้าก็สิบโมงนะคะ รอบบ่ายก็บ่ายสองโมงนะคะ มาเที่ยว หมู่บ้านช้างกันได้นะคะ บุญมีก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อ้วนขึ้นทุกวัน
อ้วนมากด้วยครับ
เพราะว่าน้องกินเก่งนะคะ น้อง
จริง
มาอยู่นี่ก็หลายเดือนแล้วก็กินเก่งนะคะ อาหารการกินของน้องนะคะ ก็มี หญ้า มีอ้อย มีสับปะรดนะคะ ทุกท่าน น้องพลายบุญมีก็หางสวยนะคะ อ่าคุณพ่อกับพี่ควานหมายก็จะพาออกเดินเรื่อยๆนะคะ เดินไปนะคะ ระหว่าง ที่บ้านกับ ศูนย์คชศึกษานะคะ โหดูกินนะคะ คำใหญ่ๆเลย บุญมี อร่อยไหมลูก <laughs> อร่อยไหมครับ อ่า บุญมีก็อายุสิบปีนะคะสิบปีกว่าๆย่างเข้าสิบเอ็ดปี เป็นยังไงพี่ควานหมายบุญมีเรา
อ้วน
เริ่มนิ่งหรือยัง
เริ่มนิ่งแล้วนะครับ
เริ่มนิ่งแล้วค่ะก่อนก่อนหน้านี้อ่าวันที่เรา อ่าแห่
ใช่ครับ
แห่นะคะบุญมีก็ไปร่วมแห่ด้วยนะคะ
ไปแห่ด้วยครับไปร่วม
ก็ถือว่าน้องก็ก็ไปแห่ได้นะคะ พัฒนาการก็เริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มเริ่มนิ่งกว่าเก่าเยอะเลย
บุญมีจะรับ
ลืม thank you หรือยัง
นี่
ลึกน้องกินอยู่
บุญมี
หวงดูดูหวง เห็นพี่ควานหมายืนอยู่หวงนะคะกลัวกลัวหญ้าออกนะคะ
บุญมี รับหน่อย
กลัวหญ้าออกนะ ดูหยิบไปทางอื่นอีกนะคะ
เอา
วันนี้ก็เอา อ่า
ว่า
บุญมีมาฝากทุกท่านได้รับชมกันนะคะน้องก็ อยู่ดีกินดีนะคะอ้วนขึ้น มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะตามลำดับนะคะ ก็ค่อยๆสอนกันไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ กินไปลูกกินไปกินไป หางก็ออกสวยนะคะเป็นพวงเลยนะคะ งาน้องก็ถือว่า ออกไวนะคะช้างวัยนี้ก็จะโตจะสูงไวนะคะถ้า อาหารการกินสมบูรณ์นะคะ ช่วงนี้ก็หมู่บ้านช้างเราก็ฝนตกทุกวันนะคะ
เอา
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่า ค่ะวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกนะคะทุกท่าน
ใช่ครับ
อ่าวันนี้คุณพ่อจะทำอะไรคะ
จะ ซื้อฐานมาใส่ไว้
อ่าคุณพ่อได้เตรียมฐานไว้นะคะเพื่อมาใส่
ให้พี่ใหญ่
ให้พี่ใหญ่นะคะ
ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เรา
ครั้งแรกนะคะที่ช่องกวยเจียงเราได้
<laughs> มาถ่าย
มาถ่ายนะคะเป็นคลิปนะคะ เป็น บารมีคชสาร
ครับผม
ของดีนะคะจากพี่พลายศักใบนะคะ
ดู
ก็หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้เราก็จะ
แกงคนถูกไหม
ให้เห็นนะคะเพราะว่า คุณพ่ออยากจะ ทำฐานนะคะ ไว้ สวยๆนะคะใส่ได้ให้ใส่กับ อ ของพี่ใหญ่ศักใบนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมฐานเตรียมอุปกรณ์
คนคนคนรู้
อ่า น้องพลายบุญมีก็อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นตัวแทนของพี่พลายศักใบนะคะ ยิ่งโตก็หน้าตาก็ยิ่งเหมือนมากๆเลย
เสียจริง งอน
นะคะ
รอรอด้วย
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาทาบทามแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อ
ก็มีทำมาแล้ว
อ่า
มี ผู้มีบารมี
มีมีมีอยู่ในจุดประสงค์ที่เขาจะเอาไปอนุรักษ์ไว้ที่
ค่ะ
บ้านของเขา
คือจุดประสงค์ของเรา
กิจการรุ่งเรืองก็เลยไป
อ่า คือคือจุดประสงค์
เพราะเขาก็รักเขาเหมือนกัน
อ่า ของครอบครัวเราคือตั้งใจ
อยาก อนุรักษ์ครับ
อยาก อยากจะเก็บ
เก็บ
เก็บ อ่า
ความสง่างาม
ความสง่างามของพี่ใหญ่เอาไว้แบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
เอาไว้ให้ ให้ลูกๆหลานๆได้ดูนะคะ ก็วันนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดี มามาจีบแล้ว
ผู้มีบารมี
อ่ะ มาจีบ
ผู้มีบารมี
มาจีบอ่า
ใช่ครับ มาจีบ
ของดี
ใช่ครับ
จากพี่ใหญ่ไปแล้วนะคะ
โดนใจ โดนใจเลย
อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจที่จะ
ไป
ส่งต่อ
สู่ไปอยู่กับเขา
ส่งให้เขาไปดูแลต่อ
เพราะว่าพิจารณาดูแล้วว่าท่านจะเอาไปเสริมบารมี
ครับ
นะคะ เสริมบารมีทาบทามแล้วมาจีบแล้ว ก็ท่านบอกว่าอยากจะได้ อ่า ของดีจากพี่ใหญ่เนี่ยไปติดตัวไปเสริมบารมีให้กับครอบครัวของท่าน เพราะว่าท่านมีกิจการ
ใช่ครับ น่าจะมีกิจการ
มีกิจการ อ่า บริษัทอะไรสักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ครอบครัวของเราก็จะได้จัดทำเป็นฐานนะคะฐาน
ใช่ครับ กำลังทำครับ
กำลังทำนะคะ
ช่างมาช่างมาทำอยู่
ตอนนี้ช่างก็ได้ทำอยู่นะคะ อ่าถ้า
ก็
ถ้าทำเสร็จวันไหนนะคะ เราก็จะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็
คือ
อ่าคลิปนี้ก็โปรด
คือ
อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เดี๋ยวต่อไอ ตอนแรกตอนแรกเมื่อก่อนยังไม่มีตัวแทน
ค่ะ ค่ะ
มีคนถามมาเหมือนกันแต่เรายังไม่ปล่อยให้ไปเพราะว่าเราอยากจะได้ตัวแทนมาไว้ก่อนเหมือนบุญมีอย่างเงี้ยมาไว้ก่อนเราเคยเคยปล่อยตัวนี้ไป
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านต้องเข้าใจนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนมีคนถามไหมมีครับมีหลายเจ้าด้วยครับ
มีมีถามมาเยอะใช่ไหมคะคุณพ่อ
เยอะเยอะครับ
อืม
แต่เราอยากหาตัวชดเชยไว้ก่อนเราถึงจะปล่อยให้พายสักใบในไปอยู่กับเขาคน
ค่ะ
ที่มีบารมีครับ
อ๋อ คือตอนนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีตัวแทนนะคะ มีตัวแทน อ่า พี่พลายศักใบมาอยู่ในครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือเจ้าพลายบุญมีนะคะ
อะไรเนี่ย
ใจจริงเราก็อยากจะเก็บไว้นะคะ ใจจริงก็อยากจะเก็บไว้ในให้ครอบครัวของเรา
คือง่ายคือ ถ้าไม่มีคนมาจีบ ถึง คะแนนที่เราตั้งไว้นี่ เราก็จะเก็บไว้
ค่ะ แต่ว่าของแบบนี้ก็คือเขาอาจจะมีบารมีคู่กันแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ บารมีคู่กันนะคะ คุณพ่อก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะ อ่า ปล่อยนะคะ ปล่อยให้ไปอยู่คู่กับคนที่มีบุญบารมีถึงกันนะคุณพ่อเนาะ
ใช่อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้น คนที่มีบารมีถึงเราถึงจะได้
ค่ะ
เมื่อกันก่อนคนเคยพูดเหมือนกันแต่บารมีเขาไม่ถึง
ใช่นะคะ
ถึงคนสุดท้าย
แต่ว่า อ่า ของดีจากพี่ใหญ่เนี่ย หายากมากนะคะ หายากมากๆเลยที่จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
แบบนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ไม่มีกี่เชือกหรอกครับ
ค่ะ
มีไม่กี่เชือก
มีไม่กี่เชือกนะครับ
มีไม่กี่เชือกนะคะ ที่จะได้
ที่เห็นอยู่แล้วไม่มีมีแต่ญาติญาติของเรานะครับพอพอมีบ้าง
แบบนี้นะคะ
แต่ของคนอื่นเป็นของคนที่เขามีตังค์มีอะไรแล้วเขาไม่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 
อืม
ของนายทุน
ปล่อยไป เขา
ก็มีเหมือนกันของนายทุนของนายทุน
มีในทุนก็มีอยู่แต่คนในทุนกับเขา
ครับ
คงไม่ว่าเขาหรอกเขาก็ อนุรักษ์ได้
ค่ะ อ่า วันนี้เราก็ ให้ชมนะคะ ชมบารมี
ก็
บารมีคชสาร ที่หาดูได้ยากมาก และเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ที่เรา อ่า ขอนำเสนอนะคะ
ก็เราจะ
ก็คลิปนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาสื่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า
ก็เราอยากให้อยู่ในความทรงจำดีๆ
อยากจะเก็บสิ่งดีๆนะคะ เราก็อยากจะเก็บสิ่งดีๆ เอาไว้ในความทรงจำนะคะ ถึงตอนนี้นะคะ อ่า พ่อพลายจะไม่อยู่แล้วนะคะ ก็ได้มอบสิ่งดีๆไว้ให้กับครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ อ่ะ ขอให้ท่านที่ ได้ไปบูชาก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุข ความเจริญนะคะ นำพาแต่สิ่งที่ดีมาให้ นะคะ อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณพ่อ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับครอบครัวกวยเจียงนะคะ วันนี้ก็ครอบครัวของเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ